สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาจับไพ่ Card of the day นะคะ หรือว่าไพ่วันละใบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ ไพ่ชุด ทาโร่ชุดนี้นะคะ เป็นชุดพื้นฐานเบื้องต้นในการที่จะเปิดไพ่ทำนายนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำสมาธิกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในคลิปในวันนี้นะคะ ขอให้ไพ่ได้สื่อสารออกมาถูกต้องถูกตรงตามที่ท่านต้องการอยากจะทราบ เราจะเลือกไพ่ขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่ที่จับได้คือไพ่อะไรนะคะ Knight of swords นะคะ อัศวินดาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันค่ะ เอาละค่ะไพ่ที่เราเปิดได้วันนี้นะคะ ก็คือไพ่อัศวินดาบนะคะ หรือว่า Knight of swords นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ไพ่วันนี้ต้องการที่จะสื่ออะไรให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ตามภาพเราจะเห็นว่า อัศวินนะคะ พร้อมที่จะอัศวินขี่ม้าขาวสีขาวเนี่ยหมายถึงความบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ถือมือถือดาบนะคะ เพื่อที่จะชูพุ่งตรงไปข้างหน้านะคะ อัศวินนี้ขี่ม้าขาวพุ่งสู่สมรภูมิรบอย่างรีบเร่งนะคะ นั่นคือความหมายตามภาพ ซึ่งถ้าไพ่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับความคิดเหตุผลหรือการติดต่อสื่อสารการได้พูดคุยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ดาบหรือไพ่อัศวินเนี่ยอัศวินก็หมายถึงนักรบพร้อมที่จะบุกตะลุยออกศึกอย่างเต็มที่นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเรามาดูถึงตัวตนของคนที่เข้ามา รับฟังได้รับฟังไพ่ในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ มุทะลุ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะไขว้ และพร้อมที่จะช่วยเหลือฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆทั้งปวงที่มีขวางทางอยู่เบื้องหน้านะคะ เพื่อที่จะให้บรรลุถึงเป้าหมายที่ตัวเองคิดหรือว่าตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไร หรือถ้าเป็นเรื่องที่ ไม่เข้าใจกันก็พร้อมที่จะมีการพูดคุยนะคะเจรจาเพื่อให้ทุกอย่างมันกระจ่างนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของไพ่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็จะหมายถึง การคิดหรือว่าหาวิธีที่จะแก้ปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันผิดใจกันหรือทะเลาะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น ก็ต้องได้ พร้อมที่จะมีการเจรจาพูดคุยเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ แต่การที่จะตัดสินใจไปทิศทางไหนนั้นก็ต้องมาดูไพ่ใบอื่นประกอบด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยที่จับได้ไพ่อัศวินดาบหรือ Knight of Swords นะคะ ก็บ่งบอกให้รู้ว่า ถ้าท่านมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ในความคิดที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องตัดสินใจฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ไพ่ Card of the Day นะคะเปิดไพ่วันละใบวันนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาพบกันใหม่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ